โอ้แจ้งนี่วะ
เก็บเอาที่น้ำหยอด
เออยอดเอายอดก็เอา
อย่างมือว่ะ เอาหยอดมันนี่นะ
ฮะ ยอดก็คักคือกันแล้ว เก็บเอาเก็บเอา
แต่อย่างนะ อุ้ยขอเรื่อง อืมอ่ะ
สบายดีพี่น้องตอนค่ำๆพี่น้อง พาพี่น้องมารอเก็บผักพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศหลังโรงงานพี่น้อง มากับเมียให้เมียเก็บพี่น้องปาด เก็บผักกันทิ้นพี่น้องกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง ไปเก็บผลเฮ้ยไปเก็บผลก่อน เดี๋ยวหันบ่งาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเก็บผักนำกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศยาม หกโมงพี่น้อง ไป ถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง บ่ได้กินดอกพี่น้อง มาเก็บผัก สิกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศงามๆหาย่างเลาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ข้างบริเวณโรงงานพี่น้อง เก็บหมากกันถิน บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
อยู่ไสล่ะเฮ้ย ไปเก็บอยู่หนาคุณไป
ฮะ
อยู่หนอกค่ะมันมีหลาย
นี่มาว่างๆนี่
ก็โบกนี่
บอนนี่ก็เป็นตะนังพี่น้อง
อยู่ไสมันบ่มี
กระท่อม ท่อมสามกระท่อมพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศยามแลง
นี่นะมาเก็บเอาอยู่หนอกนี่ไว้มัน
มีบ่ล่ะ
ไว้มันสิมือ เร็วเร็ว
งามๆพี่น้องบรรยากาศ โอ้งามครับ
ที่เอาอยู่แค่
นี่เขาไปเก็บเนาะ ผักบุ้งบ่มีวะ
อืมเดี๋ยวผมไม่รับ คนเรา
หืม นี่บ่อยู่เนาะ
เขาทางสิเบิดบ่วะ
บ่มีนะ
หัวก็บ่มีอ่ะ
บ่คือปีที่แล้วนี่
ตาถิงเบิดอะ
มันไปเบิ่งกกฮะ ข้างนอกก็สิเป็นทางขนุน
กินตำบักหุ่งคักคัก
มื้อแลงตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆโลดหาเก็บหมากกระถินก่อน เออมีอยู่นี่เฮ้ยวางนี่เฮ้ย กกกระถินพี่น้องข้างทาง เดี๋ยวไปเบิ่งกกนี่ก่อน บรรยากาศพี่น้องช่วงนี้สิเป็นแบบ สิค่ำไวจักหน่อยพี่น้องหกโมงก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามหนาวอยู่จังหวัด อยู่ สิได้ขึ้นเอาพี่น้องกกนี่สิเป็นสูงแหน่บ่าวเหลาก็สิ จบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้องถ้ารับชม ช่วงค่ำๆบรรยากาศ บ่าวเหลาก็สิขึ้นเอาก่อนพี่น้อง ตอนนี้บ่าวเหลาก็ไล่บักกะถินมาแล้วพี่น้อง กำบักใหญ่เลย บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง ไล่บักกะถินมากำบักใหญ่พี่น้องมีแต่บักกะถินแก่พี่น้อง มาแก่ๆนี่ไปกินกับตำบักหุ่ง กะสิกลับแล้วพี่น้อง มาเก็บผักถ่ายบรรยากาศ เนี่ยตอน แลงให้พี่น้องรับชม ตำบักหุ่งเผ็ดๆนี่ พ้อกันอยู่ห้องพี่น้อง